กระดานนี้เซียนแก้วเดินก่อนครับ เซียนไช้ตัดหน้า จังหวะนี้เซียนแก้วคิดนะครับ จะเสียบเข้ากลางแบบเดิม หรือจะเดิน ยี่สิบสี่ มา ยี่สิบ ดี ถ้าเป็นเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะเดินตัวไหนดีนะครับ หรือจะ สามเอ็ด ยี่สิบหก ดูนะครับ ตัดหน้าทรงนี้ ควรจะเดินตัวไหนดีครับ จังหวะนี้ เซียนแก้วเดิน ยี่สิบสี่ ไป ยี่สิบ ตั้งเป็นทรงปกติครับ ที่เราเห็นกันประจำทรงแบบนี้ สีฟ้ารับเป็นทรงแบบนี้เหนียวแน่นดีนะครับสีเทานะครับ แต้มนี้มาเข้าแต้มตัดข้างครับจังหวะนี้ถ้าสีฟ้าจะเอาเสมอนะครับ ต่อตัวล่างนะครับ ง่ายที่สุด ถ้ามาต่อตัวบนแบบนี้ น่าจะเล่นกันยาว อย่าลืมนะครับ เซียนไช้เป็นฝ่ายต่อ เสมอเป็นแพ้ เซียนแก้วต่อครับ ให้เหลือหมากน้อยที่สุด จะได้เดินไม่ยาก มีโอกาสเสมอสูง เล่นแค่เสมอนะครับเซียนแก้ว จะต่อฮอตแล้วครับ เซียนแก้วต้องหนีฮอต จังหวะนี้จับกินได้นะครับ จับกินไหมครับ เซียนแก้วจับกิน เซียนไช้ปล่อยให้กินครับ ไปเข้าสองฮอต ตรงนี้มีโอกาสเสมอสูงนะครับ เซียนแก้วเลือกจะเดิน safe safe เข้าข้างกระดาน จังหวะนี้เซียนแก้วเดินเบี้ยไม่ได้นะครับ เดินสิบเอ็ดไปเจ็ดนี่โดนจับกิน เดินสิบเอ็ดมาแปดนี่โดนยิงสองนะครับ ต้องลากฮอต พลาดแล้วครับเซียนแก้วโดนต่อสองนะครับ จังหวะนี้ต้องหนีฮอตออกมาก่อนครับ